แต่งกิ่งต้นแคเพิ่มความสูงและร่มเงา
สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมา การนะครับผม กิ่งแขนงของต้นแคนะครับพี่เลี้ยงเรานะครับแปลงนี้ผมจะทำเป็น แปลงกิ่งตอนผักหวานนะครับเราจะต้องลงกิ่งตอนในนี้ฮะแล้วตอนนี้คือพุ่มต้นแคเขาขยายออกด้านข้างนะครับ เขายอดเขาไม่พุ่งสูงขึ้นไปนะครับเราต้องการพุ่มที่สูงขึ้นไปนะฮะเราจึงต้องทำการ การด้านข้างออกนะครับลดการเอาอาหารไปเลี้ยงพุ่มด้านข้างนะครับเพื่อให้เขาเอาอาหารไปเลี้ยงที่ยอดเนาะยอดจะได้พุ่งสูงนะครับจะได้ร่มจากต้นแคที่เร็วนะฮะจะได้ลงปลูกกิ่งตอนได้สักทีเนาะนี่นะครับผมเป็นระบบผังนะครับพี่เลี้ยงนะครับที่ปลูกเตรียมพร้อมไว้นะฮะเพื่อที่ต้องการจะ ลงกิ่งตอนนะครับผมเนี่ยฮะแปลงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ จะเห็นว่า พุ่มเขานะครับขยายออกด้านข้างนะกิ่งแขนงเขามีเยอะมากเลยเห็นไหม นี่ครับ กิ่งแขนงเยอะมากเลย แล้วทีนี้ทำให้ต้นไม่สูงนะครับไม่พุ่งนะฮะ เราต้องการความสูงของต้นเราจะทำการฮะ ริต้นนี้ออกนะฮะนะครับกิ่งนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะริออกประมาณสะโพกนะครับ เกลาด้านข้างของต้นออกให้หมดเลยฮะให้เหลือแต่ยอดไว้ฮะอาหารจะมาเลี้ยงยอดแล้วก็ส่งให้ต้นสูงขึ้นนะครับเป็นพุ่มไปเนาะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย นี่ฮะเราจะแบบ อย่างนี้เลย โอเคต้นนี้เรียบร้อยนะฮะเห็นไหม เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ทั้งหมดเลยฮะนี่ฮะเกาให้สูงอย่างนี้ฮะแล้วเหลือแต่ ยอดไว้ อาหารจะไปเลี้ยงที่ยอดนะฮะแล้วเราจะได้ทรงพุ่มที่สูงขึ้นนะฮะ เห็นไหมฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำทั้งหมดเลย นี่นะครับผมต้นแคหลังจากที่เรา สางกิ่งเรียบร้อยแล้วนะฮะ